ต่อจากนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ ศาลเจ้าพญาท่าข้ามอีกหนึ่งแห่ง ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดท่าข้าม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2520 โดยหาเงินทุนจัดสร้างจากการทำรูปเหรียญของเจ้าพญาท่าข้าม และได้ทำพิธีพุทธาภิเษกในวันเสาร์ที่ 5 แต่มีความเห็นว่าตามนิราศถลางของนายมี ตอนที่กล่าวว่า เห็นเขาสร้างไว้ทางขวาหัวกุมภาวางไว้หลายหัว จึงได้ชื่อว่าศาลพญาท่าข้าม นั้นต้องตั้งอยู่บริเวณวัดท่าข้าม จึงได้จัดศาลพญาท่าข้ามขึ้น ตั้งอยู่บริเวณวัดท่าข้าม จึงได้จัดศาลพญา
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์สุราษฎร์ธานี วันนี้เราจะมาเล่าตำนานของท่านพญาท่าข้าม ซึ่งเป็นตำนานที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำสถานที่ที่เป็นตำนานของท่านพญาท่าข้าม ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี เดิมตั้งแต่สมัยอยุธยาสถานที่แห่งนี้เคยเป็นเมืองท่าข้ามมาก่อน
ค่ะ เมื่อพูดถึงท่านพญาท่าข้ามนะคะ เคยมีตำนานเล่าสืบกันมาเป็นเวลานานค่ะ เมื่อไปกรุงศรีอยุธยา ท่านพญาท่าข้ามนี้เป็นคนที่มีฝีมือในการรบนะคะ มีฝีมือในการรบ และก็มีเวทมนต์คาถาที่คงขลังค่ะ
ค่ะซึ่งขุนศึกท่านนี้นะคะ ได้มีตำแหน่งเป็นเจ้าพระยา ซึ่ง เก่งทางด้านเวทมนต์คาถาของขลังนะคะ ซึ่งในยามรบทัพจับศึก ท่านพญาท่าข้ามได้จัดทำของขลังเพื่อแจกจ่ายให้แก่ประชาชนในยามรบ และที่สำคัญนะคะ เจ้าพญาท่าข้ามสามารถแปลงร่างเป็นจระเข้หรือเสือก็ได้ค่ะ และที่ประชาชนพบเห็นส่วนใหญ่ ก็จะกลายร่างเป็นจระเข้เพื่อลงสู่แม่น้ำตาปีซึ่งเชื่อว่าอาศัยในถ้ำใต้แม่น้ำค่ะ
ปัจจุบันนี้นะคะศาลพญาท่าข้ามได้ตั้งอยู่ริมทางรถไฟในอำเภอเมืองพุนพินนะคะ
ศาลพญาท่าข้ามนะคะ เป็นตำนานจระเข้ในเมืองพุนพินนะคะ และอีกส่วนหนึ่ง มีจระเข้ชุกชุม เป็นเรื่องที่สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
คงไม่มีใครปฏิเสธว่า ความเชื่อในสิ่งลี้ลับกับสังคมไทย ผูกพันกันมานับหลายร้อยปี ไม่ว่าทุกมุมเมืองไหนๆ ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่มีให้เห็นกันทุกที่ นอกจากเป็นสิ่งที่เคารพบูชาแล้ว ยังเป็นที่พึ่งทางใจของคนในสังคมอีกด้วย คนท่าข้ามมีความเชื่อว่า พญาท่าข้ามคือผู้ที่คอยปกปักคุ้มครองคนดี การบนบานศาลกล่าว คืออีกวิถีชีวิตของคนเมืองนี้ อันเป็นที่พึ่งทางใจที่มีความผูกพันผสมกลมกลืน กระทั่งเป็นเอกลักษณ์หนึ่งที่อยู่คู่สายน้ำตาปีและชาวท่าข้ามตลอดนานเท่านาน และนี่คือ คุณป้าอารีใจเด็ด หรือป้าอู๊ด ซึ่งคุณป้าท่านนี้มีต้นตระกูลอยู่ที่ท่าข้ามแห่งนี้
พังแล้วมีพวกขอทานอะไรไปนอนอยู่ก็เลยต้องขอย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็จะบวงสรวงขอย้ายมาอยู่
และได้สืบทอด ตำนานเจ้าพญาท่าข้ามจากรุ่นสู่รุ่น
เป็นศาลใหม่
และต่อจากนี้
แต่แกก็ยังมา
เชิญรับฟัง
เมื่อก่อนตรงนี้มีถ้ำ
ตำนานพญาท่าข้ามจากป้าอู๊ดได้เลย
เป็นปากถ้ำตรงนี้จะลึกมาก
ท่าข้ามจากป้าอู๊ดได้
ทราบไหมคะว่าเจ้าพญาท่าข้ามมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ที่ป้าทราบมานะพญาท่าข้ามนี่คือมีศาลเก่าอยู่แล้ว แต่ว่าที่เขาเล่าตามกันมาคือเขาจะมีศาลแล้วแกเป็นคนแล้วเหมือนกับ คือว่ามีผู้ชายสองคนเขาท้าทายกันนี่นะความเป็นมานะ แล้วก็มีวิชาอาคม แปลงกายเป็นอะไรได้แต่ของแกนี่เป็นจระเข้พอเขาลงน้ำปั๊บเขาก็เป็นจระเข้เลยคือพญาท่าข้ามนี่เป็นจระเข้นะ แล้วก็ มันเป็นจระเข้แล้วก็ มีเมีย เมียก็คือเจ้าแม่ แม่ยายถินใครรู้ยัง แล้วแม่ยายถินนั่นเป็นเมียคนแรก ที่รู้คือคนแก่เขาเล่าให้ฟังนะก็ว่าแกมาเข้าทรงแกเข้าทรงแล้วแกจะบอกว่าแกมีเมียแม่ยายถินเป็นเมียแก เพราะที่นี่ก็จะมีการบวงสรวงทุกปี แต่ช่วงมีนา เสาร์ที่2ของมีนาจะเป็นการบวงสรวงของแกจะทำบุญเลี้ยงพระ แล้วก็แกจะมาเข้า แกจะจับเองโดยที่ไม่ได้มีใครบอก แกได้ไม่เจาะจงว่าจะจับน้องไม่จับใครไม่จับแต่แกจะจับของแกเองใครที่ว่าเป็นนั้นของแกแกจะจับเป็นเฉพาะคน ถึงแกก็เล่าให้ฟังว่าแกมีเมีย มีเมียแล้วก็เมียเนี่ยมีหลายคนแต่เมียแม่ยายถินเนี่ยเป็นคนที่ว่าคู่กับแกมาตลอดคือถ้าแกมาเข้าแม่ยายถินต้องมาเข้า
ศาลของแม่ยายถินที่อยู่คู่กับชาวท่าข้ามตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งยายถินคือภรรยาของพญาท่าข้ามนั่นเอง และนี่คือสถานที่อันเป็นตำนานของอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่มีความเชื่อเรื่องเจ้าพญาท่าข้ามกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งเราได้รวบรวมมาให้ผู้ชมได้รับชมกันแล้ว และวันนี้ขอขอบพระคุณสำนักเทศบาลตำบลท่าข้าม คุณป้าอารีใจเด็ด และอาจารย์พิชามนพมรไว้ณที่นี้
เกิดมาเป็นคน ต้องพร้อมจะอดทน ทุกเรื่องราว ไม่ว่าอะไร จะดีร้ายสักเท่าไร ต้องมองว่าเป็นบทเรียนสิ่งที่เรียนคือความจำสิ่งที่ทำคือความจริงสิ่งที่ทำได้ยากเย็นนั้นจะยิ่งใหญ่ สิ่งที่ทำโดยตัวเองยิ่งทำเธอยิ่งเข้าใจ แม้นานเพียงใดก็ไม่ลืม ต้องคิดเป็นทำเป็นเรียนเป็น เน้นความเป็นธรรมในใจ สิ่งที่ถูก
มืดแล้วมืดแล้ว
พญาท่าข้ามนะคะ พญาท่าข้ามเป็นตำนานที่สืบกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเขาว่าเขาชาวบ้านเล่ากันว่าท่านพญาท่าข้ามเนี่ย เคยแกเก่งเรื่องวิชาสู้รบแล้วก็เวทมนต์คาถา
ประมาณนี้
นอกจากนั้นนะคะคนศึกคนนี้ก็ยังเป็น
อันนี้ไม่ได้อัดทีนะ
อันที่สองนอกจากนั้นนะคะ
แต่นี่อัดแล้ว
คนนี้
ไม่เป็นไรเอาไว้เป็นเรื่องหลังเลย อัดถ่ายทุกคน
แต่นู่นแต่นู่น
เครื่องรางของขลังเพื่อแจกจ่าย
ไม่เป็นไรหรอก
แก่ประชาชน
อัดทุกคนเลยก็ได้ ดูตากล้อง
วิชาอาคมซึ่งสามารถ
บอกพ่อปู่แล้ว บอกว่าขอให้วันนี้ผ่านไปด้วยดีไม่มีอุปสรรค ผลแค่นี้เดี๋ยวพ่อปู่ก็ไล่ไปเอง
แต่รู้สึกว่าเม็ด ฝน
เมื่อกี้
อย่าให้นั่นอย่า
โอ้ยเสียงดังสิ
อะไร
เสียงดังทำไมล่ะจ๊ะ
ลงแล้ว
อย่าพูดนะเดี๋ยวมันไม่นั่นเออ